สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Phalathikarn Team นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สยามอินเตอร์การประมูลนะครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาต้องมาประมูลดิครับ เราต้องมาประมูล
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับไปบ้างนะ
ใช่ครับ ดู
วันนี้เรา
เรามารับรถที่เราประมูลไว้
เรามารับรถที่เราประมูลไว้ เดี๋ยวต้องไปดูว่า อ่า จะเป็นคันไหน
ตอนนี้เราจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้รถแล้วก็คือประมูลแล้วก็คือเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปดูรถกัน แต่เรายังไม่เห็นรถจริงนะ เราเห็นแต่รูป ตอนนี้เบิกกุญแจอยู่นะครับ
นี่ห้องเบิกกุญแจเขา
ห้องเบิกกุญแจ แล้วก็ที่นี่ค่อนข้างกว้างมากนะครับ ข้างในที่เป็นร้อยเอเคอร์นะครับ
วิดีโอ
เดี๋ยวพาดู อันนี้นะครับ เราประมูลได้นะครับ อันนี้ของน้องผม เป็น Altis เป็น Minor Change แล้ว ปี สองพันสิบเจ็ด นี่
เป็นไงได้เทสแล้ว
มี Daylight
สภาพก็กริบกริบ